จ๊ะเอ
จ้าเอ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมีพี่ช้าง
พี่หมูค่ะ
เอ๊ะจะพาเด็กๆมาร้องเพลงทักทายกันก่อนได้ไหมคะ
ได้สิคะ
Okay.
อ่ะ
เอ๊ะครูพึ่งร้องเพลงอะไรนะ
อ่ะถ้าเด็กพร้อมแล้ว เด็กๆสังเกตเลยนะคะ และเด็กทำตามก็ได้นะ
ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสด
สวัสดีค่ะ
ี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะวันนี้นะคะมีพี่ช้าง
แล้วก็พี่หมูค่ะ
จะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะพี่หมู
โอ้ยวันนี้พี่ช้างจะพาไปดูที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ มีคุณหมอกับคุณพยาบาล
ค่ะเด็กๆ เอ๊ะวันนี้นะคะ พี่ช้างและพี่หมูนะคะ จะพาเด็กเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่อะไรเอ่ยวันนี้ สถานที่อะไรคะ
โรงพยาบาล
ว้าว ก็คือโรงพยาบาลนี้เองเด็กๆเอ๊ะเด็กๆช่วยพี่ช้างกับพี่หมูได้ไหมคะว่า
ใช่แล้ว
ในโรงพยาบาลของเราจะมีใครเอ่ย
เอ๊ะ
มีใครคะ
ถ้าเราก้าวเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเราไปเจอกับใครนะ
ว้าว
นี่ไง
โอ้โห ใครเอ่ยเด็กๆ ใครคะ ช่วยพี่ช้างกับพี่หมูตอบเสียงดังๆเลยค่ะ
เอ๊ะ คุณหมอ
ว้าว คุณหมอ
มาแล้ว
คุณหมอเอ๊ะ ต่อไปมีคุณหมอแล้ว จะมีใครอีกคะ
เอ๊ะ
ชูบ
เอ๊ะ
จ๊ะเอ๋
อุ๊ย
มีใครเอ่ย
คุณพยาบาล
ค่ะ มีคุณพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ แต่คุณพยาบาลนี้ผู้หญิงผู้ชายเอ่ย
ไหนไหนขอพี่หมูดูหน่อย ขอดูหน่อย
ใครเอ่ย
โอ้ ใส่หมวกด้วย
โอ้โห
ยิ้มสวยๆ ใส่กระโปรง ชุดสีขาว
ผู้หญิง
ผู้หญิงแน่ๆเลย
อ่า ผู้หญิงค่ะ พี่หมู
อื
แต่พี่ช้างอยากรู้จังเลย
ม
เอ๊ะ ของพี่หมูเป็นคุณหมอผู้หญิงผู้ชายคะ
ไหนดูซิดูซิดูซิ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
โอ้ ผมสั้น ใส่ชุดยาวๆ ใส่กางเกง ผู้ชาย
ว้าว เป็นคุณหมอผู้ชายนี่เองค่ะเด็กๆ แต่พี่ช้างอยากทราบจังเลย คุณพยาบาลและคุณหมอ มีหน้าที่อะไรคะ
เอ๊ะ
มีหน้าที่อะไรเอ่ย
คิดก่อนคิดก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ
อ่ะใช่
ว่าคุณหมอคุณพยาบาลมีหน้าที่อะไรเอ่ย ชูบ มีหน้าที่อะไรคะ ว้าว เมื่อเด็กๆไม่สบาย คุณพยาบาลจะมีอะไรให้เด็กๆเอ่ย มีอะไรให้เด็กทานเอ่ย ชูบ มีอะไรคะเด็กๆ มีอะไรเอ่ย
ยาค่ะ
โอ้โห มียาให้เด็กๆ เพื่อจะรักษาเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในกรณีเด็กๆเป็นอะไรคะ
ปวดหัว
โอ้โห ตัวร้อนค่ะ
นั่นเลยใช่เลยค่ะ คุณหมอก็จะมี
เอ๊ะ
ยาให้ทานใช่ไหมคะคุณพึ่ง
ค่ะ ถ้าเด็กทานยาแล้ว แต่เวลาเด็กๆป่วยมากๆ
ใช
ว้า
่
ว เด็กๆต้องมีอะไรคะ ชุบ
ว้าย
โอ้ มีอะไรเอ่ยเด็ก
เข็มฉีดยา
ๆว้าว เข็มฉีดยา
ใช่
ใครเป็นคนฉีดให้คะครูพุ่ม
คุณหมอค่ะ
คุณพยาบาลค่ะ
ใช่
เอ๊ะ
แล้ว
ถ้าเด็กๆทานยา ฉีดยาแล้ว เด็กๆก็ทำไมคะ
ก็จะวิ่งเล่นได้เหมือนเดิม
อ่า วิ่งเล่นแล้วมาเรียนหนังสือได้เหมือนเดิม แล้วก็เด็กก็จะหายป่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
เอ๊ะ
Okay.
เด็กๆช่วยตอบอีกทีได้ไหมคะว่า คุณพยาบาลคุณหมอมีหน้าที่อะไรคะ
ช่วยรักษาคนป่วยค่ะ
โอ้โห ช่วยรักษาผู้ป่วยนี่เองใช่ไหมคะครู่พุ่ม
ใช
ถ้าเด็กๆไม่อยากไม่สบายตัวร้อน เด็กๆก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย
ถูกต้องค่ะ
โดยการทานอะไรบ้างคะ
ทานผักเยอะ
โอ้โห ทานข้าวเยอะๆแล้ว
ๆ ใช่แล้วก็ดื่มนมด้วยนะคะ
ดื่มน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ คุณพยาบาล
คุณหมอ
ก็ต้องขอบ๊ายบายเด็กๆก่อนนะคะ
ค่ะ
ให้เด็กๆรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย